สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศพระสะทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิดนะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ แต่เป็นที่สอดแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับ เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงนะครับ และในยุคนี้นะครับถือว่าไม่เป็นสองรองใคร นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนะครับ หลวงพ่อนะครับอายุหนึ่งร้อยปีแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ท่านเพิ่งได้เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ แล้วก็ยังจะมีงานฉลองนะครับ แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ นะครับโควิดระบาดนะครับเพื่อนๆนะครับ วัดก็จะปิดเงียบๆหน่อยนะครับ แต่ก็ยังมีการนะครับ ซื้อขายเช่าหาวัตถุมงคลของท่านกันอย่าง นะครับคึกคักเช่นเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีนะครับวัตถุมงคลมานะครับให้เพื่อนๆได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมนะครับ รวมทั้งมีวัตถุมงคลแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรือนะครับถ้าติดต่อผมโดยตรงแล้วไม่ได้รับความสะดวกนะครับ เนื่องจากผมมีงานประจำแล้วก็มี อะไรทำเยอะแยะมากมายนะครับ ก็นี่เลยนะครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับ นั่นก็คือ Facebook Fanpage นะครับซึ่งก็จะมีแอดมินรอตอบคำถามนะครับ พร้อมทำการซื้อขายต่อรองราคากันได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ใครที่สนใจก็นี่เลยนะครับ ลองเข้าไป นะครับ เข้าไปดูเข้าไปชมนะครับเพื่อนๆนะครับ มีวัตถุมงคลแล้วก็ข้อมูลเยอะแยะมากมายนะครับ ให้เพื่อนๆได้ศึกษานะครับ อย่างน้อยนี่ไม่เช่าหานะครับ ก็เข้าไปอ่านไปศึกษาทำความเข้าใจก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอย่างในไลน์เนี่ยเขาจะ ไม่ค่อยให้ลงนะครับ โพสต์ อะไรลงไปนี่ก็ต้องพิถีพิถันนิดนึงนะครับ ขนาดหลีกเลี่ยงแล้วก็ยังโดน ลบโพสต์ทิ้งนะครับเพื่อนๆดังนั้นใครที่เป็นลูกค้าใน ไลน์นี่จะเสียเปรียบนะครับ แต่ลูกค้าใน Facebook Fanpage นี่นะครับ ก็จะได้ของดีๆนะครับ เพราะว่าลงสองช่องทางพร้อมกันนะครับ แต่ นะครับที่ไทม์ไลน์ถูกลบนะครับ แต่ที่ Facebook Fanpage ยังอยู่นะครับทำให้นะครับได้ เพื่อนๆได้ทำการซื้อขายก่อนใครนะครับเพื่อน คลิปนี้นะครับเราก็จะมาพบกับนี่เลยนะครับ อ ตอนนี้นี่ผมจะบอกเลยว่ามีดเก่าๆนี่เริ่มจะหายากแล้วนะครับ สายตรงนี่เขาเก็บกันหมดนะครับ เพราะว่าปีนี้ปีหกสี่นี่มีดปีหกสี่ก็ออกมาเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นนะครับตั้งแต่ปีหกสามลงไปนี่เริ่มจะมีการเก็บเข้ารังกันแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับโดยเฉพาะมีดต้นปีหกสามนี่เลยนะครับ นั่นก็คือ นะครับ เก้านิ้วลายหน้าเกี้ยวยันตรีแบบนี้นี่หายากนะครับเพื่อนๆนะครับปกติจะเป็นหน้าเกี้ยวก็หน้าเกี้ยวไปเลยนะครับแต่ถ้าเป็นยันตรีแบบนี้นี่เป็นลายหายากนะครับเป็นต้นปีหกสามซึ่งเอกลักษณ์ก็จะประมาณเป็นของปลายปีหกสองมานะครับ ลายตอกนะครับช่าง มือหนึ่งนะครับช่างธนชัยนะครับเพื่อนๆแล้วตอนนี้เก้านิ้วนี่ผมมีออเดอร์เยอะนะครับ ท่านใดที่นะครับทักหาผมแล้วผมบอกว่านะครับยังไม่มีนี่ก็หมายความว่าคือเล่มนี้นี่เขาจองก่อนนะครับแล้วก็โอนเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วลูกค้าถึงทักมานะครับดังนั้นครับรอนิดนึงนะครับรอคิวนิดนึงนะครับหรือท่านใดที่เคยเช่าหาไปหรือท่านใดที่มีนะครับดูคลิปนี้แล้วนะครับอยากจะเปลี่ยนเก้านิ้วให้เป็นเงินนะครับทักมาได้นะครับ อ่าศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปดนะครับหรือ Facebook Fanpage นะครับส่งรูปส่งราคามาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับถ้ามีมุมไปต่อได้นะครับปิดให้พร้อมโอนทันทีนะครับเพราะตอนนี้ออเดอร์ รู้สึกว่าจะเยอะนะครับเก้านิ้วนะครับใครก็อยากได้นะครับผมเคยเอามาลงนี่ผมพยายามจะแนะนำนะผมไม่ได้บิ้วว่าอยากขายนะเพื่อนๆ นะครับอะไรดีผมก็บอกว่าดีนะครับ อย่างเก้านิ้วต้นปีหกสามลงไปนี่ มันเป็นอะไรที่น่าเก็บนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับนี่ครับสวยงามมากนะครับเพื่อนๆเล่มนี้นี่ ดึงนี่แทบจะไม่ออกเลยครับแน่นเปี้ยนะครับเรียกว่า perfect นะครับเล่มนี้นะครับด้ามกระดูกฝักไม้นะครับ เมื่อก่อนนี่นะครับต้องมีมากกว่า หนึ่งพัน นะครับนิ้วหนึ่งเก้านิ้วก็ เป็นหมื่นก็ขายมาได้แล้วนะครับเคยขายได้หมื่นกว่าด้วยนะครับเก้านิ้วนะครับตอนนี้นะครับช่วงอย่างนี้นะครับเศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะครับแต่ก็ยังถือว่าแรงอยู่แต่ก็เป็นราคาที่จับต้องได้นะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับเก้านิ้วต้นปีหกสามนะเพื่อน ต่อไปก็จะเป็นนี่เลยนะครับ หลวงพ่อท่านเป็น นะครับเป็นพระที่นะครับบารมีท่านสูงนะครับท่านจะสร้างทั้งโรงพยาบาลโรงเรียนแล้วก็วัดนะครับ อย่างมีดเล่มนี้ก็เป็นนะครับ กฐินวัดหางน้ำนะครับซึ่งหลวงพ่อท่าน นะครับ อุปถัมภ์ตั้งแต่เริ่มสร้างเลยนะครับดังนั้นนะครับ ท่านจึงดำริให้สร้างมีดชุดนี้ออกมานะครับแล้วก็สมนาคุณแด่ เจ้าภาพกฐินนะครับ ถ้ากองละเป็น เจ้าภาพกองละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจะได้ห้านิ้วหนึ่งเล่มนะครับแต่ถ้า นะครับ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นประธานหรืออะไรที่นำไปทอดเยอะๆนะครับถ้าสามสิบกองขึ้นไปนะครับก็จะได้หนึ่งเล่มนะครับเก้านิ้วแบบนี้หนึ่งเล่มนะครับเพื่อนเป็นลาย กงจักรนารายณ์นะครับสวยงามมากนะครับ เอกลักษณ์ที่ฝักนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อน นี่นะครับสวยงามมากนะครับนะครับไม่ต้องจีบนะครับมีเจ้าของแล้วนะครับ นะครับ ถ้าอะไรที่เป็นแบบนี้นี่มีคนมีคนตามเก็บเยอะนะครับ ชอบนะครับชอบทักมาแต่พอดีจังหวะนั้นนะครับ คุยตกลงกับ นะครับลูกค้าแล้วนะครับโอนเงินมาเรียบร้อยแล้วทันที นะครับมีดเพิ่งผ่านถึงนะครับก็อัดคลิปส่งท้ายให้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆนะครับต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีด ตำนานเลยดีกว่าผมว่าเรียกว่าเป็นตำนานแล้วนะครับก็คือ นะครับพญาเหล็กอถรรพ์รุ่นแรกปีหกหนึ่งนะครับเล่มนี้สวยงามมากนะครับเพื่อนๆนะครับ ปกติ พวกแหมพวกอะไรนี่ก็จะเป็น นะครับ คือเดิมๆแล้วจะเป็นสีแบบนี้แหละ พอพอนานไปก็จะเป็นออกทองแดงหรือออกเป็นคล้ำๆด่างๆแต่เล่มนี้เนี่ยดูนะครับเพื่อนๆสวยงามสมบูรณ์มากนะครับ จำนวนการสร้างนะครับ สองจุดห้า นิ้ว สร้างทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบสาม เล่ม นะครับ เล่มนี้หมายเลข นี่นะครับ สี่ห้านะครับรวมกันได้เก้านะครับมงคลเลยนะครับแล้วเลขสี่ห้านี่ตามที่ นะครับที่เป็นถือว่าเป็นเลขดีนะครับเป็นเลขเรียงที่ดีนะครับมีความหมายดีนะครับลองไปศึกษาดูนะครับ เล่มนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับเพิ่งมาถึงนะครับสวยงามมากนะครับเพื่อนๆนะครับสมบูรณ์นะครับฝักแน่นนะครับเพื่อนๆนะครับใครที่มองหาอยู่เลยนะครับนี่ครับเป็นตำนานแน่นอนครับราคาขยับขึ้นทุกวันนะครับ ตอนนี้ผมแตะไม่ได้เลยนะครับผมแตะราคาไม่ได้เลย นะครับ ดังนั้นนี่ จังหวะที่ผมได้มานี่ก็แสดงว่านะครับได้ราคาหลุดมานะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับเปิดให้ในราคาที่จับต้องได้นะครับรีบคว้านะครับ ผมบอกเลยว่าที่อื่นเปิดแพงกว่าผมแน่นอนนะครับต่อไปก็จะเป็นนี่เลยนะครับ มีดปากกาปีหกสิบต่อโค้ดพัดแบบนี้นะครับ ปีหกสิบนะครับ เป็นตำนานไปแล้วนะครับผมบอกแล้วว่ารุ่นปีหกสิบนี่ถือว่าเป็นรุ่นแรกที่ต่อโค้ดจะเป็นทางการนะครับแต่ต่อโค้ดพัดแบบนี้ก็จะน่าจะเป็นประมาณปลายปีนะครับเพื่อนซึ่งถือว่าเป็น เป็นตำนานเลยนะครับเพราะว่าในปีหกสิบนี่มีรุ่นที่โด่งดังนะครับก็จะเป็นรุ่นแปดรอบ นะครับเสาห้าปีหกสิบไตรมาสปีหกสิบนะครับมหาการนะครับ โอ้เยอะแยะเลยครับ ดังนั้นนี่ มีดวัดนี่ก็มีส่วนด้วยนะครับในการนะครับผสมมวลสารที่ถูกต้องตามตำรับตำราโบราณนะครับ ซึ่งหลวงพ่อท่านได้ควบคุมการบรรจุมวลสารเองนะครับ โดยผสมมวลสารนะครับ โดยสูตรของท่านเองนะครับ ซึ่งผมบอกเพื่อนๆเลยว่าปี หกสิบ นี่แหละ นะครับ น่าจะสมบูรณ์ที่สุดนะครับ น่าใช้ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นมีดวัดหรือมีดวาระนะครับเพื่อนๆนะครับหอระฆังไปเท่าไหร่แล้วนะครับ แปดรอบไปเท่าไหร่แล้วครับไตรมาสไปเท่าไหร่แล้วนะครับเพื่อนแล้วมีดวัดเนี่ยหายากด้วยนะครับผมบอกเลยว่ามีไม่เยอะเลยนะครับ ยังมีอ่ายังไม่มีเจ้าของนะครับเพื่อน ต่อไปก็เป็นมีดปากกาปีหกสองนะครับ เท่าที่สอบถามจากสายตรงเขาบอกว่า ปีหกสองเนี่ยเป็นช่วงที่ เงียบกว่าหกศูนย์ หกหนึ่งนะครับ มีดสร้างน้อยนะเขาบอกแบบนั้นนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ นะครับ ต่อโค้ดพัดเก้าแปดนะครับ นี่ราคาได้มาไม่แรงนะครับ ก็เปิดเบาๆนะ เพื่อนๆลองไปดูได้นะครับ ราคานี้จับต้องได้แน่นอนนะครับสำหรับมีดปีหกสองสวยแบบนี้นะครับ ดูรอยจานนะครับ นะครับ แบบนี้นี่ผมเปิดราคาเท่าไหร่ เพื่อนๆดูคลิปแล้วรีบไปเลยนะครับ หรือใครที่ ดูอยู่ก่อนแล้ว เพราะว่าผมลงก่อนอัดคลิปนะครับ ไม่แน่อาจจะไม่อยู่แล้วนะครับ วัตถุมงคลเลือกเจ้าของนะครับ ถ้าเป็นของท่านก็จะอยู่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหกสี่ นะครับ ยังมีเหลือให้แบ่งอยู่ สองสาม เล่มเท่านั้นนะครับ ไม้ขนุน ต่อคดพัดร้อยนะครับ แล้วก็ นะครับ ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณแบบนี้ เหลือเล่มสุดท้ายนะครับ ใครที่ยัง ยังไม่ทันนี่รีบเลยนะครับ เหลือเล่มเดียว สาริกา แหมเงินหมดแล้วนะครับ เหลือแค่สามกษัตริย์ครับ แหมเงินตอนนี้นี่เขาเปิดผมเท่าไหร่รู้ไหมนะครับ แพงกว่าที่ผมผมแบ่งให้เพื่อนอีก ดังนั้นถ้าผมเอาชุดหลังมา มันก็ต้องราคามันต้องอีกแบบหนึ่งเลย บางเพจเปิด สามพัน กว่า ซึ่งผมก็ยังไม่เอามานะครับ เพราะว่าผมจะต้องรอหาที่มัน นะครับ รอหาที่มัน ให้มันเบาๆนะครับ หรือไม่ก็ค่อยทยอยมาทีละเล่มนะครับ เพราะว่าไม่อยากจะให้จะมาเปิดแพงนะครับเพื่อน นะครับ ราคาเดิมนะครับ เหลือสองเล่มสุดท้ายนะครับ แล้วก็มีด วัดนะครับ ห้านิ้วยังเหลือนะครับ อ่ารู้สึกว่าหน้าเกี้ยวนะครับ เล่มสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนเล่มนี้เลยเล่มสุดท้ายจริงๆนะครับ ไปค้นดูเหลือเล่มสุดท้ายนะครับ แล้วก็ น่องสิงเนี่ยมีพอแบ่งปันให้อยู่นะครับ ประมาณยี่สิบกว่าเล่ม แล้วก็เสมาเต็มใบอีกยี่สิบกว่าเล่มนะครับ นะครับ ราคาเบาๆนะครับเพื่อนๆนะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับ และที่อยากจะแนะนำนะครับ ความหมายดีๆนะครับ จากมีดสามนิ้ว อันนี้มีดสามนิ้วปีหกสามนะครับ เป็นถือว่าหายากแล้วครับ ถ้าหกสามลงไปนี่ตอนนี้ถือว่าเป็นของหายากแล้วนะครับ มีแบ่งปันอยู่ประมาณสิบเล่ม แล้วสามเล่มนี้ผมถ่ายรูปลงไปแล้วนะครับ คือคัดสวยให้แล้วนะครับสามเล่มนี้ นะครับ ที่เหลือถามว่าสวยไหมก็สวยเช่นกันนะครับ แต่ ก็ไม่รู้ว่าผมก็ว่าผมจะจะคัดมาก่อนสามเล่มแรกนะครับ ว่าสวยถูกใจผมก็เอาสามเล่มนี้แหละครับ ส่วนโค้ดเนี่ยนะเพื่อนเพื่อนๆนะครับดูนะครับโค้ดต้นปีนะครับ เล่มนี้เป็นต้นปีนะครับ โค้ดโค้ดบี้นั่นเองนะครับอันนี้สายตรงเขารู้ดีนะครับ ก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นโค้ดชัดๆแบบนี้นะครับอันนี้ไม่เก๊นะครับเพื่อนๆใครมีแบบนี้มาส่งผมได้นะครับ ใครมีแบบนี้มาส่งผมได้เลยนะครับ ที่บอกว่าโค้ดบี้เนี่ยครับ แท้นะครับดูจากลายตอกแล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ นะครับ ใครบอกว่าเก๊เอามาเอามาขายผมนะครับ เท่านั้นเองนะครับ มีดวัตถุมงคลทุกชิ้นที่ผ่านมือผมรับประกันแท้ตลอดชีพนะครับเก๊คืนเต็มไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าไม่อยากโดนหลอกนะครับในเพจนี่ประมูลกัน ผม เห็นแล้วนะครับอย่างที่บอกแล้วครับหดหูใจนะครับ ก็ความที่ไม่รู้นะเพื่อนๆนะครับก็ทำให้ต้องเสียตังค์ฟรีนะครับเก้านิ้วจบไปที่ สองพัน กว่าบาท สามพัน นะครับปี หกสิบ หกสิบเอ็ด นะครับซึ่งราคามันก็เก๊แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ในกลุ่ม Facebook นี่ มีทีมงานผมไม่ต่ำกว่าห้าคนนะครับรอหาของส่งผมทุกวันนี้ก็ทักมาครับมีอะไรก็ทักมาทักมาเขาก็จะไปหาข้างนอกด้วยแล้วก็ในเฟซด้วยดังนั้นนะครับมีดพวกนี้จะไม่มีทางหลุดถึงมือเพื่อนๆแน่นอนในราคาแบบนี้นะครับอย่างน้อยๆนี่เก้านิ้วปีหกสิบนี่ผมซื้อเข้าเลยเล่มละหมื่น เพื่อนๆไม่มีทางเคาะได้แล้วครับ สามพัน อย่างน้อยๆเขาเคาะตูมเดียว ห้าพัน เพื่อนๆก็ไม่สู้แล้วนะครับเขามาส่งผม ห้าพัน นะครับเขาซื้อ ห้าพัน มาส่งผมหมื่นก็ได้นะครับ ซึ่งยังไงซะมันก็ไม่มีอยู่แล้วราคานั้นนะครับแล้วมีดเก้านิ้วมันหายากมากนะครับแล้วเจ้าเนี่ยลงทุกวันเพื่อนๆไปดูได้เลยนะครับน่าจะมีน่าจะสงสัยกันบ้างนะครับเพื่อนๆว่าทำไมเขาถึงเอามาจากไหนนักหนานะครับเก้านิ้วปีหกสิบบ้างหกสิบเอ็ดบ้างนะครับลงทุกวันนะครับมีเป็นโกดังเลยเพื่อนๆ ตอนนี้น่าจะมีรถป้ายแดงขี่ได้แล้วเพื่อนๆแต่เพื่อนๆนะครับ <laughs> จะไปออกตัวที่ไหนนะครับผมบอกเลยแล้วทักมาถามเนี่ยเก๊แท้เนี่ยผมตอบให้แล้วก็กรุณา นะครับ ก็คือให้เกียรติผมด้วยนะครับไม่ใช่เอาผมไป ให้ทะเลาะกับคนอื่นนะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาอะไรอยู่แล้วนอกจากจะ ก็คือถามเก๊แท้ผมก็ตอบตรงๆนะครับดังนั้นเพื่อนๆ ดีแล้วที่มีคนตอบให้นะครับแล้วก็รู้ตัวก็ไปจัดการกันเองนะครับเพื่อนๆนะครับอย่าเอาผมไปเกี่ยวนะครับผมขายของแท้นะครับถ้าสนใจก็มานะครับราคาก็ใกล้เคียงกันนะครับผมบอกเลยราคาก็ใกล้เคียงกันนะครับไม่ได้แตกต่างแต่มีรับประกันแท้ตลอดชีพให้เนี่ย เพื่อนๆจะเอาแบบไหนนะครับอย่าไปวัดดวงในเฟซก็ตามใจนะครับ ครับไม่ว่ากันนะครับเอาตามสบายเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอบารมีของพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับหรือนะครับเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับจงปกปักรักษาและดลบันดาลให้กับเพื่อนๆนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมแต่บัดนี้ตราเข้าสู่ปริพานเถิดครับผม สาธุครับผม